นี่นะคะพวกหนิงก็ มานั่งรถรอแล้วนะคะเนาะก็คือพวกหนิงก็อยู่ในเรือนะคะรถก็อยู่ในเรือคือมานั่งรถรอเพื่อที่ เราจะออกจากเรือนะคะเราก็จะขับรถออกจากเรือนะคะคือพวกหนิงอยู่เกาะโอลันนะคะเนาะพวกหนิงจะลงเกาะโอลันนะคะซึ่งเรือลำนี้มันจะไปสวีเดนนะคะเนาะนี่จ้า พวกหนิงก็รอนะคะเราต้องมานั่งรอนะคะเดี๋ยวค่อยดูกันนะคะเวลาหนิงพาเอารถออกจากเรือจ้ะ มันสะดวกสบายเรานะคะถ้ามีรถก็คือเราก็ไม่ต้องไปหานั่งรถไฟไม่ต้องไปหานั่งรถอย่างอื่นนะคะเราก็ ขับรถเที่ยวในประเทศนั้นได้สบายๆเลยนะคะเนาะ นี่จ้ารอชมกันจ้าเดี๋ยวถึงเวลาเรือจอดนะคะเราก็จะเอารถออกจากเรือกันจ้า นี่นะคะเรือก็รถก็ทยอยออกจากเรือแล้วนะคะเนาะ เขาก็จะจัดระเบียบรถนะคะคือรถไปสวีเดนก็จะเข้าไปก่อนนะคะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ รถที่ลง เกาะโอลันก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะเนาะเขาก็จะจัดระเบียบรถ ให้อยู่ในหมวดหมู่นะคะเนาะมันง่ายกับการออกนะคะเนาะ นี่ทยอยออกจ้า ส่วนคนก็จะออกทางโน้นนะคะโน่น ก็จะเป็นอันนี้คนนะคะนี่ รถก็จะออกทางนึง โน่นจ้ะอันนี้คนเข้านะคะเนาะ เรือจะลำใหญ่มากนะคะซึ่งหนิงก็ ถ่ายเรือทั้งลำไม่ได้นะคะเนาะเพราะว่าเราอยู่ข้างในจ้ะ นี่เนาะเราออกจากเรือลำนู้นจ้ะ นู่นเราออกจากเรือลำนู้นจ้ะ ก็มาถึงเกาะโอลันเป็นที่เรียบร้อย
Viking Grace.
นู่นก็จะเป็นเรืออีกลำนะคะ Viking Grace นะคะเนาะ นี่จ้ะ จะเป็นเรือใหญ่เหมือนกันนะคะ เหมือนกันบริษัทเดียวกันนะคะ นี่ นิงก็ถ่ายให้ดูทั้งลำไม่ได้นะคะเนาะเพราะว่านิงอยู่ข้างในนะคะ นี่จ้าถึงแล้วเกาะโอลันนะคะ Welcome to Åland Island นะคะ นู่นเรือพวกหนิงออกมา นู่นจ้า นี่นะคะก็มาดูบ้านช่องบ้านเรือนเขานะคะ นี่ นี่เนาะหนิงก็จะพามาดูนี่นะคะเขาก็จะมีธงของเขาต่างหากนะคะ เกาะโอลันเป็นของประเทศฟินแลนด์ก็จริงนะคะ แต่ว่าเขาปกครองตัวเองนะคะเนาะ ส่วนมากคนที่นี่จะพูดภาษาสวีเดนนะคะ ภาษาสวีเดนและภาษาฟินแลนด์นะคะเนาะ นี่จ้าเขาก็จะเป็นเกาะเล็กๆอยู่ระหว่างกลางของฟินแลนด์และสวีเดนนะคะเนาะ แต่เป็นการปกครองของประเทศฟินแลนด์นะคะคือ เป็นชื่อประเทศของฟินแลนด์นะคะแต่ว่าเขาปกครองตัวเองนะคะ นี่จ้า นี่เนาะก็มัวแต่เข้าป่านะคะเนาะก็ออกมาหาดูโลกภายนอกบ้างนะคะเนาะ นี่จ้า โอ้ยสวยนะคะนี่ โอ้บรรยากาศสวยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมาก นี่แหละจะเอารถมาด้วยมันสะดวกสบายนะคะสะดวกสบายเรา เนาะ นิงก็จะมานอน โรงแรมที่เกาะโอลันอยู่2 คืนนะคะ นี่จ้ะ โอ้บรรยากาศเขาทำไมดีจัง ร่มรื่นมากนะคะนี่จ้ะโอ้ย ร่มรื่นมากนะคะเนาะ เกาะโอลันเมืองโอลันนะคะ สวยสะอาดน่าอยู่น่าเที่ยวมาก ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี ว้าว นี่นะคะเกาะโอลันก็ จะเป็นเมืองที่ใหม่อยู่นะคะเนาะ ก็คือจะอันนี้สะอาดสะอ้านนะคะ น่าอยู่น่าเที่ยวนะคะ ซึ่งหน้าร้อน ถ้าไม่มีโรคระบาดนะคะ เกาะโอลันก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ก็คือช่วงหน้าร้อนก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว คือมีนักท่องเที่ยวเยอะนะคะเนาะ ก็เรือที่ผ่านไปผ่านมาสวีเดนฟินแลนด์นี่แหละจ้ะเขาก็ จะลงแวะเที่ยวเกาะโอลันกันนะคะเนาะ นี่จ้าก็ นี่เนาะก็คือมาเล่นมากินมาดื่มมาเที่ยวนะคะ ก็ได้ชมบรรยากาศไปอีกแบบนะคะเนาะก็ วันนี้ที่พวกหนิงมาก็อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเนาะก็ เป็นบรรยากาศแบบว่า มืดครึ้มฝนตกนะคะเนาะก็จะมี บางช่วงที่ฝนตก บางช่วงที่ฝนหยุดนะคะเนาะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเดินทางนะคะเนาะ ขนาดเรือนะคะ เรือหมอกเต็มเลยก็ยังไม่เป็นอุปสรรคในการเดินทางนะคะเนาะ ก็คือคนขับเรือคืออะไรเขาก็จะชินกันแล้วนะคะเนาะ คือ ถ้า ฟินแลนด์สวีเดนนะก็คือเขาอันนั้นด้วยเรืออยู่แล้วนะคะเนาะ นี่จ้านี่ก็คือห้องนอนนะคะ คือห้องนอนคือโรงแรมที่พวกหนิง มานอนนะคะเนาะ ก็จะเป็นโรงแรม นี่จ้า ก็จะมีอะไรก็โรงแรมทั่วไปนะคะเนาะก็ เป็นโรงแรมทั่วไปจ้ะนี่ นี่เนาะก็จะมีอะไรให้ทุกอย่างนะคะเนาะ นี่จ้าก็ ไอ้นี่นะคะ โรงแรมในเรือก็ ไอ้นี่นะคะ ห้องนี้นะ ไอ้นี่นะคะก็คือเหมือนโรงแรมในเรือเลยนะคะเนาะนี่จ้าก็จะเป็นริมทะเลนะคะ บรรยากาศ ริมทะเลนะคะเนาะก็ จะสวยงามนะคะเนาะนี่จ้า ก็สวยงามนะคะ บ้านเมืองเขาเนาะนี่จ้ะเกาะโอลันนี่เขาจะอยู่ติดกับทะเลใหญ่นะคะเนาะคือเขาจะอยู่ติดกับทะเลใหญ่เลย ซึ่งลมจะแรงแล้วก็พายุ ค่อนข้างจะแรงนะคะ ก็คือลมแรงนะคะเนาะเขาอยู่ติดทะเลใหญ่เลยนะคะ ทะเลที่ออกไปเมืองไทยได้เลยนะคะเนาะทะเลที่ออกไปทั่วโลกได้เลยนะคะเขาอยู่ติดทะเลใหญ่เลยนะคะ เขาเป็นเกาะที่อยู่ติดทะเลใหญ่นะคะเนาะ นี่จ้าเดี๋ยวหนิงจะพาไปชม อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ในเมืองนี้ก็จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะเนาะนี่จ้าก็คือ ถนนหนทางเขาก็จะสวยนะคะ คือเขาอยู่เป็นเกาะเลยนะคะเนาะก็จะอยู่ติดทะเล อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ หน้าหนาวหน้าอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างที่จะหนาวนะคะเนาะเพราะว่า เขาอยู่ติดทะเลเลยนะคะเนาะทะเลใหญ่ด้วยนะคะเนาะ ไม่ใช่ทะเลเล็กนะคะเขาอยู่ติดทะเลใหญ่นะคะเนาะ นี่จะบรรยากาศบ้านเมืองเขาก็น่าอยู่นะคะสำหรับนิงนิงว่ามันเป็นอะไรที่น่าอยู่นะคะเนาะ น่าอยู่น่า ไอ้นี่นะคะเนาะ ก็คือ ที่เกาะโอลันนะคะเขาจะใช้เงินยูโรเหมือนประเทศฟินแลนด์นะคะ แต่ว่าส่วนมากเขาจะพูดภาษาสวีเดนนะคะเนาะ นี่จ้าก็คือไอ้นี่นะคะ ก็คือมันก็ง่ายนะคะสำหรับเรามาเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับนิงนิงก็ว่ามันง่ายนะคะ ยิ่งเราเอารถมาด้วยยิ่งง่ายไปใหญ่นะคะเนาะก็ขับรถเที่ยวเลย ขับรถรอบเกาะโอลันเลยนะคะเนาะนี่จ้าก็คือสวยนะคะสำหรับนิงนิงก็มองว่ามันสวยนะคะเนาะนี่จ้าเขาจะอยู่ติดทะเลแบบนี้เลยนะคะ นี่จ้าเป็นอะไรที่สวยมาก เป็นอะไรที่แบบว่าถนนอะไรก็จะโรแมนติกนะคะเนาะก็จะสวยจ้ะนี่ เดี๋ยวนิงจะพาชมเมืองนี้จนรอบเลยนะคะเนาะเพราะว่า พวกหนิงเอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าติดรถมาด้วยนะคะเนาะก็คือเอาใส่รถมาด้วย เดี๋ยวพวกหนิงจะพาขับสกูตเตอร์ไฟฟ้า เที่ยวชมรอบเมืองรอบเกาะโอลันเลยนะคะเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวหนิงก็จะพาชมเมืองเกาะโอลันนะคะเนาะพาชมไปเรื่อยๆนะคะเนาะก็คือเรามาอยู่ที่นี่2คืนนะคะเนาะคือช่วงนี้ก็เที่ยวในประเทศไปก่อนนะคะเนาะก็คือโอลันก็ถือว่าเป็นเกาะในประเทศฟินแลนด์นะคะ ก็คือเที่ยวในประเทศไปก่อนนะคะเนาะเราก็นั่งเรือมาดูสิคะถนนเขาสวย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 จริงๆ บรรยากาศดี บรรยากาศดีแต่วันนี้ฝนตกนะคะเนาะถ้าเป็นบรรยากาศแบบว่า แจ่มใสนะคะ จะสวยมากนะคะเนาะแต่วันนี้ฝนตกนะคะเนาะเรามาในวันที่ฝนตกนะคะเนาะนี่จ้าบ้านเรือนเขาก็จะอยู่ในเกาะเหมือนฟินแลนด์เลยนะคะ นี่จ้าบ้านพักตากอากาศอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอยู่ในเกาะ ก็เหมือนกันกับฟินแลนด์นะคะเนาะนี่จ้ะนี่บรรยากาศถนนสวยนะคะเนาะนี่ก็ไอ้นี่นะคะ ก็สวยนะคะเนาะก็บรรยากาศฝนตกแต่ก็ชิลๆนะคะเนาะขับรถชมวิวไปเรื่อยนะคะเนาะนี่จ้าเราก็ขับรถชมวิวนะคะ ชมวิวไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ เดี๋ยวหนิงพาเที่ยวในที่ต่างๆนะคะเนาะถนนอันนี้ก็จะเป็นถนนเลนเล็กนิดนึงนะคะเนาะเพราะว่าเกาะโอลันก็เป็นเกาะไม่ได้ใหญ่มากนะคะเนาะนี่จ้าก็บรรยากาศสวยๆนะคะเนาะดูสิคะบ้านเรือนเขาบ้านเรือนเขาก็จะอยู่ตามเกาะนะคะ บรรยากาศก็ชิลๆนะคะเนาะแต่หน้าหนาวก็หนาวมากเหมือนกันนะคะเนาะเพราะว่าไอ้นี่นะคะ ลมน่าจะแรง เพราะว่าขนาดฟินแลนด์ยังลมแรงเลยนะคะ แล้วเกาะโอลันด์เขาอยู่เป็นเกาะหนิงคิดว่าลมน่าจะแรงนะคะเนาะ นี่จ้า นี่พวกหนิงก็ขับรถชมไปเรื่อยๆนะคะ ในวันที่ฝนตกเนาะ นี่จ้าก็ขับรถชมวิว ขับรถชมวิวเล่นในเมืองเขานะคะเนาะ นี่แหละจ้าถ้าเอารถมาเราก็จะแบบว่าอยากไปไหนเราก็ได้ไปอย่างนี้นะคะเนาะอยากไปไหนเราก็ขับรถไปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่สะดวกสบายง่ายสำหรับเรานะคะเนาะนี่จ้ะซึ่งพวกหนิงไปเที่ยวประเทศไหน พวกหนิงก็ จะแบบว่าเช่ารถขับนะคะ เพราะว่าสามีเป็นคนที่ชอบเช่ารถขับนะคะ เพราะว่ามันง่ายมันสะดวกสบายนะคะเนาะเราไม่ต้องวิ่งขึ้นรถไฟ ไม่ต้องวิ่งขึ้นรถอะไรต่างๆนะคะ เรามีรถเราก็คือที่ไหนก็ไปได้นะคะ ดีที่ว่าสามีหนิงแกขับรถเก่งนะคะเนาะไปประเทศไหนแกก็เช่ารถขับเองนะคะเนาะนี่จ้าเจอกันคลิปใหม่จ้า